โอ้โห มันมาจากไหนวะ
ให้ทาย
บ้านมึงเหรอ ของดีเลยดิ
ยายกูส่งมานึกว่าให้กูกิน แต่เขาให้มาแบ่งกับมึงกูเลยโคตรเซ็งเลย
ขอบคุณนะครับคุณยาย
ตอนเด็กๆใครวะไม่กล้ากินเลือดเพราะกลัวเป็นแวมไพร์
<laughs> เอาตรงๆปะ มันก็พอๆกับคนไม่กล้ากินตีนไก่อะนะเว้ย จนยายต้องมาบอกว่า หลานแคนหลานแคนมันกินได้นะหลานรัก
ไหนมึงห้ามเรียกชื่อจริงที่นี่ไง มึงเริ่มก่อนเลยนะ
ทำไม
ไอ้แสน
เฮ้ย ไม่จบอ่ะ อืมแล้วเมื่อคืนอ่ะที่ร้านเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ไม่เป็นไงนะ ตำรวจมาแต่ก็ไม่เห็นตรวจอะไรอ่ะเหมือนแวะมาเฉย
อ๋อ มึงว่าแปลกไหมวะกูรู้สึกเหมือนโดนแกล้งเลยอะ
ๆใครจะแกล้งเรา
ไม่รู้ดิ อืมอืมไอเคนเอาเรื่องกูมาเลย
ขอกินบ้าง
มึงคายออกมา มึงอย่าทำตัวเป็นเด็กดิ เฮ้ยมึงชิ้นที่สองกูไม่ให้มึงหรอกไอ้เคน กูเรียกมึงแคนนะ
ไอ้แสน
เอามา
ขอกินบ้าง
เอามา
พี่ไดครับ เฮ้ย